สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะพาทุเรียนมาตรวจแปลงที่วัดพันวาน1ตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เกษตรเขา มาตรวจแปลงให้เกษตรกร พี่น้องชาวเกษตรกรครับพี่น้องติดตามเลยครับ นี่ครับ
อาค่ะ
เกษตรกร
เจ้าของทุเรียน1 2 3 4 5 6เชิญที่โต๊ะที่สอง
ครับเตรียมเอาลูกทุเรียน
เอา8 ใช่ไหม
แปด
เอา8ก็8อ่ะไปเลยค่ะ
นะครับบรรยากาศ
ก็คือ
ชุลมุนหน่อยครับพี่น้อง
โต๊ะจุดรับบัตรคิว
วันนี้ตรวจแปลงวันที่2ครับ
ทำไมคะทำไม
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็มาช่วย
อ๋อ
เหลือพี่น้องประชาชนไม่ต้องวิ่งไปถึงอำเภอครับ
เก็บเอาเองค่ะเก็บเอาเองอยากทำอะไรทำเองได้เลยจ้ะ <laughs> โอเคนะคะก็ นะแล้วก็ที่เหลืองานด้วยความใจเย็นนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำตามลำดับให้1
นี่ครับ เพื่อความพร้อมแล้วครับพี่น้อง
2
ตรวจแปลงในวันละ200คิวครับพี่น้อง
6
เพราะว่าต้องใช้เวลาครับ
1 ตัวอย่างประมาณ30 นาที
นะครับจุดตรวจ เอกสารเพื่อความพร้อมครับพี่น้อง มุม ลงเอกสารครับเพื่อความพร้อมครับ ในการตรวจแปลงครับ นี่ครับทำสวนทุเรียนก็จะยุ่งยากนิดหน่อยครับพี่น้องคือเปอร์เซ็นต์แปลงต้องได้ ขั้นต่ำ32ครับเห็นว่าแล้วก็สูงสุดเท่าไรก็ไม่รู้แต่ว่าขั้นต่ำ32ไม่แน่ใจว่า132หรือ32นี่ครับพี่น้อง
300 ตัวอย่างวันนี้
นี่ครับ แถวทุเรียนครับ
หมายเลข
นี่ครับเรียงแถวกันตอนนี้60-70 คิวแล้วครับตอนนี้พี่น้อง ตอนในการ
ครับ
ผ่าตัดทุเรียนครับ
ถ้าภูเราถ้าแม่ถ้าภู
นี่ครับ เจ้าที่มาทำพิธี นี่ครับ
ครับ
นี่ใช่ไหมครับที่ขั้นตอนในการตรวจทุเรียนครับ
อันนี้อ่านตัวอย่างครับเก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่าง
อ๋อการตัวอย่างเก็บตัวอย่างอ๋อครับผม
ก็เก็บมาจากทุกภู
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเลือกเอาภูเอกก็จะสุกก่อนมันก็ไม่เป็นตัวอย่าง
ครับ อ๋อครับ
ดังนั้นเราวัดทั้งลูก
ครับ
มีกี่ภูเราก็
เก็บทั้งลูกเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่อย่างน้อยต้องส่งตัวอย่าง3ภูครับ
อ๋อครับ คือนี้ถ้าว่าตรวจแป้งนี่มันก็เป็นส่วนดีของเกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับมันก็ถ้าเราดูด้วยสายตาก็พอมองออกแต่ถ้าเราวัดด้วย ไมโครเวฟนี่มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาได้เลย
เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับที่ว่าจะผ่าน
หมอนทองก็ถ้าส่งจีนก็ 32%
อ๋อครับ
ครับซึ่งส่วนใหญ่ ละแวกนี้ก็สุก แก่กันพอสมควรแล้วครับ
แก เท่าเจ้าของสวนหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
อ้าวทีนี้
ครับขั้นตอน
หนองงั้นมัน หั่น ฟัง ครับผม
หั่นให้ละเอียดเลยใช่ไหมอ๋อ นี่ครับขั้นตอนทำครับ
ครับ
ครับเจ้าของสวนต้อง
นะ
ทำเองครับพี่น้อง
หั่นไปเป็นไง
ตามขั้นตอนครับ
เอาปากเผือนข้างๆ ระวังนิ้วตัวเองอย่างเดียว
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำ พี่น้องประชาชนทำทุเรียนครับ
สองคนที่เพิ่งมานะคะโต๊ะหนึ่งตามลำดับนะคะ แล้วก็วางทุเรียนไป
กำลัง เอาทุเรียนไปตรวจไปนะครับชุดที่สองแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนในการ
หมายเลขถัดไปมาเลย 88
ขั้นตอนในการปั่นครับ
ครับ
นี่ก็ปั่นตรวจเองครับพี่น้อง เริ่มที่ 32ครับตัดหมด32ครับ
ใส่ถุงมือ หั่น ตรงกลางผ่าขาดตรงกลางก่อน ได้ไหม
นะครับ ก็ เป็นร้อยแล้วครับตอนนี้ร้อยกว่าคิวแล้วครับ ก็เป็นการต่อคิวทำเอกสารครับ นะครับขั้นตอน การ ตรวจแป้งครับ ก็ต้องล้างน้ำก่อนใช่ไหมน้อง ทำความสะอาดก่อนแล้วก็ตรวจแป้งใช่ไหมอ๋อ นะครับขั้นตอนครับนะครับทำสวนทุเรียนจะยุ่งยากนิดหน่อยครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็คือ ไปอบ น้องนี่ขั้นตอนอบแล้วใช่ไหมน้องนี่ ขั้นตอนอบตรวจแป้งเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
นี่ขั้นตอนไหนแล้วน้อง
อ๋อเป็น อบแล้วก็ให้ได้เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก
แล้วพออบเสร็จแล้วเราไปตรวจกันที่ไหนน้อง
ก็ทางฝ่ายอบก็จะคำนวณให้เลยครับ
อ๋อคำนวณตรงนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ นี่ครับเจ้าหน้าที่มา ดูแลพี่น้องประชาชนพื้นที่นะครับมีไฟอบครับพี่น้อง ไมโครเวฟ2ตัวครับเร็วอยู่ครับพี่น้อง เกษตรที่ไหนน้อง
สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร
อ๋อครับนี่ครับ ก็มาบริการประชาชนถึงที่เลยครับพี่น้อง ไปที่เขาช่วยนี่ของหนุมานครับวันนี้มาถ่ายเตะมาตรวจไปด้วยกันครับพี่น้อง ได้ที่เขาช่วยครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำ ก็ช่วยพาให้ครับพี่น้อง ส่วนหนุมานเองนะครับพี่น้องจะตรวจแป้งวันนี้ที่กัน มาพาที่นี่บ้านจะได้ดูครับพี่น้อง ครับก็ช่วย ครับ ของทุกที่เลยครับช่วย หนุมานพาครับหนุมานก็ยังไม่เก่งครับ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกัน เต็มที่เลยครับพี่น้อง ครับ ทุเรียนหนุมาน
ปัดไข่มากเลย
ครับ ที่ก็ช่วยทำเต็มที่นะครับ หนุมานกำลังจะตรวจแล้วครับตอนนี้ เราจะได้ดูเปอร์เซ็นต์ครับว่าหนุมานกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มาปั้นกันนะครับ ครับ ปั้นครับ เอาจะไปตรวจแป้งครับเอาไปอบครับ โอเค ครับคิว ขั้นตอนในการจะ ครบแล้วครับพี่น้อง หนุมานในคิว25ครับเพื่อนที่ครับกำลังช่วยกัน แล้วตรงนี้ขั้นตอนไหนครับน้อง ตอนนี้ตรงนี้ขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้
กำลังอบอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ขั้นตอนอบใช่ไหมครับอบตัวแป้งใช่ไหมครับ
กว่าน้ำหนักจะนิ่งค่ะ
อ๋อ แล้วเปอร์เซ็นต์เราจะรู้ตรงไหนได้เลยเนาะ
จากการคำนวณนี่แหละค่ะน้ำหนักสุดท้ายลบกับน้ำหนักขาดค่ะ
อ๋อ นะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูเรื่อง ทุเรียนเป็นแป้งครับพี่น้องได้ดูเปอร์เซ็นต์แป้งว่าได้ เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ครับทุเรียน ที่ได้บัตรคิวเราก็มาพาตัวแป้งแล้วครับพี่น้อง นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจความเรียบร้อย
บางทีเกษตรกรเอาลูกสุกมาก็วัดไม่ได้
อ๋อครับ
ครับไอ้มันจะไหม้ หรือว่าเนื้อเขาสุกเกินไปแล้ว
ครับ ถ้าสุกเกินมันก็วัดความน้ำตาลไอ้แป้งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะฉะนั้น
มันเลยแป้งแล้ว
ตัวอย่างหลักๆก็คือประมาณ3 ภู
ครับ
แล้วก็ สามภูเสร็จแล้วก็ ความสุกแก่ตัดไม่เกิน72 ชั่วโมง
ครับอ๋อ
ถึงตัดหลุดจากขั้วเสร็จแล้วต้องตรวจภายในนั่นแหละ
70 ครับภายใน 72 ชั่วโมง
เกินอย่างนั้น ทุเรียนมันก็พัฒนามันก็สุกไปเรื่อยถึงตัดแล้วใช่ไหมมันก็สุกก็
72 ชั่วโมงก็3 วันเลยนะ
มันก็เกินไป ถ้าดีวันต่อวัน
ครับ นี่ตัดเมื่อเช้านี่ครับ
ครับ นี่เบอร์13เมื่อกี้
เบอร์13สุกใช่ไหมครับ
ครับ เนี่ยไอตัวอย่างเนี้ย
นี่ครับทุเรียนสุก อ๋อ
เนื้อมันนิ่มเสร็จแล้วพอไปเข้าตู้อบ
ครับ
ชิ้นส่วนจะไหม้วัดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เปอร์เซ็นต์แป้งทำไม่ได้เลย
ครับอันนี้แสดงว่าในสวน เจตนาของท่านปล่อยไว้นานเกิน
ไม่กล้าตัดเลย
ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่าเนี้ยถ้ามันเป็นแบบนี้เยอะนี่รีบแล้วต้องรีบขายแล้ว
อ๋อต้องเริ่มแล้วครับครับ
ดอกแรก ดอกสองก็ผ่านแล้วเนี่ยดูแล้ว
ครับครับผม
โอเคมาหน่อยครับของคนไหนที่แก่ก็อาจจะเร็ว
ตอน
ประมาณ15 นาทีถ้าอ่อนๆก็อาจจะ20 กว่าหลายรอบหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขั้นตอนตรงนี้ ท่านมีส่วนร่วมในเรื่องของการผ่า นะครับของการผ่าเพราะฉะนั้น อยากให้เรียนรู้นะครับว่า ผ่าปั๊บเนื้อขนาดนี้ท่านลองทายผลท่านเองดูว่าประมาณเท่าไหร่ นะครับ กับผลที่ได้จากการอบนะครับ ว่าผ่านหรือไม่จริงๆผมเชื่อว่าพี่น้องก็น่าจะรู้แล้วของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองดู ภายนอกแล้วก็ดูเนื้อภายในหรือการชิม แต่สุดท้าย ทางผมจะเขียนตัวเลขให้ท่านได้ก็ต้องอบอย่างเดียวครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เมื่อวานก็อยู่ที่ 30ส่วนใหญ่32 ถึง 45ไม่ผ่าน11ตัวอย่าง32ครับทุเรียนหมอนทองนะครับ
ครับหลังครัวครับหลังครัว หลังครัว
อันนี้
ในการอบครับขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง
ดูและผ่าน
คิว มาเจอคนสวยแล้วมาเจอเจคนสวยแล้วครับ คือมาสายเตะ คือมาสายเตะ บ้านอยู่ใกล้เลยมาสายใช่ไหม
จ้าบ้านอยู่ไกล
ครับเจอเจวัน2 ล้านครับ2 โลครับยังไงก็ได้ครับปีนี้ของเจวัน
บัตรประชาชนเราต้องครบ
เจ้าหน้าที่มาอธิบายความชัดเจนในเกษตรกรครับ เริ่มทำเรียนไม่เรียบร้อยครับพี่น้อง ชุดตรวจสุขภาพครับ ชุด ปฏิบัติความสะอาดครับ ชุดความสะอาดมาช่วยกันทำ ช่วย เจ้าหน้าที่ เกษตรทำครับ จะได้รวดเร็วครับถ้าว่าให้เจ้าหน้าที่ทำเองก็จะช้าครับ ต้องมีพี่น้องประชาชนออกมาช่วย ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทำครับ นะครับขั้นตอนครับของเกษตรกรมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับทำสวนทุเรียนยากอยู่ครับกว่าจะได้ขายครับกว่าจะได้เป็นแป้งกว่าจะได้ความหวาน ความผ่านอุปสรรคหลายอย่างครับพี่น้อง
หลังวันที่15คือไม่ต้องตรวจ แต่ถ้าวันที่14ยังต้องตรวจเพราะยังไม่ถึงวันที่15เพราะฉะนั้นช่วยไปให้ข่าวแบบถูกต้องนะคะว่า ทุเรียนตัดได้ตลอดเวลาถ้าแก่แล้วให้นำหนึ่งลูกมาตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง แล้วก็ ในส่วนของ จุดตรวจเนี่ยก็มีที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอพื้นที่ท่านอยู่ที่ไหน ก็ไปตรวจอำเภอนั้นแต่วันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดเรามาบริการท่านถึงที่แต่ถ้าสมมุติว่าวันต่อๆไปเนี่ยเราก็มีภารกิจก็เดี๋ยวก็ลองฟังดูว่าเราจะเคลื่อนที่อีกยังไงแต่ถ้าไม่นั้นท่านก็ไปตรวจได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอท่าแซะ ช่วยบอกต่อด้วยนะคะแล้วก็ ให้กำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบตเซ็นเป็นพยานไม้เรียบร้อยไม่ต้องเอาบัตรเข้ามา ช่วยบอกให้เข้าใจตรงกันนะคะว่าทุเรียนเราตัดได้ตลอดไม่ใช่ว่าที่พูดกันว่าเกษตรไม่ให้ตัดนี่คือมั่วค่ะนะ ช่วยบอกต่อด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังอบ นะครับกำลังตรวจสอบน้ำตาลครับ นี่ขั้น ตอนตรวจสอบแป้งครับพี่น้อง น้องนี่ถ้าว่าไม่ผ่านเราก็อบใหม่อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่ผ่านอ๋อไม่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ผ่านวันนี้ก็ เขาต้องกลับไปใหม่ แล้วก็ต้องไปอบส่งตรวจวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับไม่เมื่อ
วันนี้ไม่ได้
ครับเมื่อกี้เห็นเอามาชั่งแล้วก็เอาไปอบใหม่ก็เลยถามขั้นตอนเนี้ยครับ
อ๋อก็คือ เลขยังไม่นิ่ง3ครั้งค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องให้ตรงกัน3ครั้งถึงจะใช้ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับผม
ถ้าเลขยังไม่เท่ากันก็แสดงว่าก็ยังอบไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องอบเพิ่มอีก
ต้องอบให้ตรงกัน3ครั้งค่ะ
อ๋ออบไปเรื่อย ครับ
แต่มันแสดงว่านิ่งแล้ว ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ
ครับ ครับครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
39%แป้ง
นี่ชุดตรวจแป้งครับ นี่ครับแป้งได้39ครับ ผ่านครับ นี่ครับชุดนี้ ตรวจแปลงเรียบร้อยใช่ไหมน้องตรงนี้ อ๋อที่เขียนตัวเลขนี่คือชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับของหนุมานครับ39ครับ ครับเจ้าหน้าที่ทำกันไม่ได้หยุดเลยครับตอนนี้ มาช่วยเหลือเกษตรกรถึงที่เลยครับ เกษตรกรมันจะเป็นต้องไปถึงจังหวัดครับมีเกษตรจังหวัดมาช่วยถึง บ้านเลยครับพี่น้อง ครับ
ค่ะนายวิชิตชัยศรีเจริญรุ่งค่ะ
นี่ผมมา ครับ นี่ครับ
อ๋อ
ทานไหมครับ
เองใช่ไหมคะ
ครับ
ใส่43%ค่ะผ่านค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้กำลังเกษตรกรกำลังตรวจแปลงกันทุกคนแล้วครับ
หมายเลข27ค่ะ นายสมเด็จค่ะพลสวัสดิ์
ครับ ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับเท่าไรน้องเท่าไร
39 39
39ผ่านเลยนะ
ผ่าน
โอเคโอเค